มื้อนี้ข่อยมาจังหันเด้อพี่น้อง โอ้ อันข่อยมาใส่บาตรอยู่บ้านงานเพิ่น เพิ่นเสียจากทางอื่นดอกจ้า แต่ว่าเพิ่นมา เพิ่นมาย้ายมาเป็นคนบ้านข่อยอะนะ เพิ่นบ่เป็นคนบ้านข่อย แต่เพิ่นย้ายมา เพิ่นเลย <coughs> มาตักบาตรอยู่บ้านละซั่น บ่มีเครื่องไฟดอก เนี่ย แบบเรียบง่าย ก็สิไปใส่บาตรนำเพิ่นกัน แบบเรียบง่าย บ้านใส่ เพิ่นก็สิมาตักบาตร เพิ่นมาตักบาตร เพิ่นเสียอยู่บ้านอื่นดอก อันนี้แบบเรียบง่าย อุ้ย ควันไฟ สวัสดีค่ะคุณป้า ได้อะไรใส่กับข้าวคะ มันก็สิซอยกันลุ่มล่ำลุ่มล่ำลุ่มล่ำจังซี่แหละ แล้วก็สิเป็นไฟห่ออย่างเดียว
เป็นแต่ไฟห่อ
เอ้า ปลาร้าไปใส่วะ ปลาร้าเอาจะคลิปดูเนี่ยแบบหนักๆ จักว่างานหยังงานหยัง หาแต่แนวห่อ เอาผู้ใดเอาถุงมาห่อหยังไว้นะ ปลาร้าวันนี้ตื่นตีไหน นะ วันนี้ตื่นตีไหนคะ
บ่ยอดอันนั้น
คุณละสาวสวยอ่ะ
เอาอ่ะถุงไปได้ของ
ตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อนี่เฮ็ดแบบใด
นี่จ้า เพิ่นก็สิหาพาข้าวมาแบบนี้แล้ว
เบิ่งหน้าเฟซ
น้องโสตื่นตีไหนวันนี้มาช่วยงานเพิ่น
ตื่นตี 4 ค่ะ
เอ้า ก็เป็นผู้งามๆ อยู่ทางคุณนะ คุณล่ะ ก็ใส่เสื้อสีเดียวกันนัดกันมาติ อุ้ย ทำไมสวยจังป้าดวงพร
สีม่วง
อุ้ย วันศุกร์สีม่วงสิ
ค่ะ
ป้าดวงพรทำไมสวยจัง
แนวแซ่บมีขวด
จำวันผิด
ติ จะว่าเป็นวันเสาร์ติ จะมาจะตื่นตั้งตีใดเนี่ย
ตี 4 แล้วก็ลูกหนึ่งเข้าเตาแก๊สเลย
เตีย อันนี้ลาบอะไร
ลาบหมูจ้า ลาบหมูแซ่บๆ เลย แซ่บไม่แซ่บก็แซ่บไปหมด
เออ ใต้ฮ่มมะขามจ้า
ที่แรกก็ว่าเดี๋ยวมาเห็นเพิ่นลุกไปเสียเลย ที่ได้เพิ่นย้ายไม่เห็นทีแต่พอมาแล้วบ่
ป่นปลาทูแล้วก็ลาบหมู
ปลาทูลาบหมู
ก็จะขึ้นยกหนีข่อยไวๆ แท้
นี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดหยังล่ะนาง ไหนมันหยัง
ตักกับข้าวนี่แหละพี่
ตักไว้ไผนะ ใส่ถุงน่ะ
เพิ่นได้ให้ เพิ่นมาใส่บาตรใส่ตาให้เพิ่น
เตี้ย อ๋อ
ใช่ เพิ่นบ่มีหยังให้เพิ่นได้แต่ลาบหมู
บ่ต้องมายางลวงยากเนาะ
จ้า แม่น
อันนี้เพิ่นห่อ บ่ต้องมายางลวงคืออ้ายยาก
แม่น
ลาบหมู
ใส่แล้ว
ลาบหมูไปใส่พาข้าวแล้วบ่แม่นเด้ นี่สาวสวยทั้งสอง ทำไมวันนี้สวยจัง
จะไปธุระ มีธุระ
ฮะ
มีธุระ
เมื่อเนี่ย
ไปต่อ
เตี่ย เอ้ย อสม. ได้ไหนจ้า อสม. บ้านข่อยงามบ่ เพิ่นเฮ็ดแบบเรียบง่ายค่ะ เพิ่นเป็นอันนี้ทางอื่นน่ะนะ เพิ่นเป็นคนบ้านอื่น แล้วแต่ว่าเพิ่นมาฌาปนกิจอยู่บ้านนี้
ให้แม่แตน
ได้แล้วสิคลิป
บ่ทันได้จักคลิปเลย
ถุงผู้ใดสนะวางแขแหล่อยู่หั่น
ฮะ ถุงข่อย
นี่จ้า แบบเรียบง่าย บ่มีฮอดอันเครื่องไฟซ้ำดอกจ้า หาหน่อยๆ เพิ่นก็ยังมีน้ำจิตน้ำใจเองห่อใส่ถุงให้กันอยู่นี่จ้า ผู้ใดเพิ่นมาอันเพิ่นมีเสียฌาปนกิจพร้อมจ้า นี่ป้าลาก็จะตักใส่ถุงให้เพิ่น อูหน่อไม้ อูหน่อไม้กับลาบหมูกับป่นกับแจ่ว บ้านๆ เฮาจ้า ตักใส่ถุงให้พี่ให้น้องผู้เพิ่นมา ผู้เพิ่นมาอันเสียฌาปนกิจ อันนี้ก็สิหาให้พระจ้า เพิ่นตักบาตรซื่อๆ ดอกจ้า ตักบาตร บ่ต้องทอน บ่ได้กินข้าวนำดอก พวกเจ้าอิ่มไปเนี่ย สิเทศเอา
เอา
ลวกผัก โอ้ ให้เจ้าด่าอีหล่าแม่ อีหล่ามัน
บ่น้ำค่ะ
ค่ะ สิกลับบ้านแล้ว
มาล้างถ้วยช่วยเขาด้วย
ฮะ
มาล้างถ้วยช่วยเขาด้วย
บ่ บ่ล้างดอก
พอแล้วก็ล้างถ้วยก่อนค่อยไป
เอ้ย มีธุระสิไปอยู่น่ะนะ
โอ้ย คนสวยไปไป คนสวยไปไป
ไปกับหลวงพ่อ
ล้างเอาเด้อป้า
ไปกับหลวงพ่อบ่ได้ ไปกับหลวงพ่อบ่
ไปกับหลวงพ่อจะไปไหน
ไปรับกัน มันจะมีไป
จ้า กับอีหล่า